ตัวนี้ป้าหมูแบ่งไปแช่ช่องฟิตมานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดู สีสวยน่าดื่มมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ มี เอฟ ซี เรียกร้องให้ป้าหมูนะคะช่วยแปรรูปขิงนะเพราะว่าเวลาที่ขิงล้นตลาดนะคะราคาก็จะตกต่ำนะ วันนี้ป้าหมูเลยจะพาเพื่อนๆมาแปรรูปขิงนะคะเป็นไวน์ขิงคาราเมลนะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้กันเลยนะป้าหมูใช้ขิงแก่แบบนี้เลยนะคะขิงแก่ ค่อนข้างแก่นะคะที่เขาเอาไปต้มน้ำ บัวลอยน้ำขิงแบบนั้นนะคะหรือว่าเต้าหวยน้ำขิงนะก็คือเอาแบบนั้นเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้ความหอมของขิงนะคะแล้วก็จะได้รสเผ็ดของขิงด้วยนะ วันนี้เราใช้ขิงครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลนี่เยอะเลยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่น้อยนะปอกออกมาแล้วหั่นนะคะได้เป็นชามแบบนี้เลยนะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีแบบนี้นะคะ หนึ่งกิโล ไซรัปคาราเมลของติ่งฟงหนึ่งขวดนะคะ น้ำหกลิตร เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันก่อนเลยนะคะ เปิดเตานะคะเราจะต้มน้ำหกลิตรนะใช้ไฟแรงได้เลยนะคะตอนนี้นะ น้ำเดือดแล้วเราใส่ขิงลงไปก่อนเลยนะ นี่นะคะ ขิงครึ่งกิโลนี่เยอะมากเลยนะเราจะไม่ใส่มากกว่านี้นะคะเพื่อนๆทำตามสูตรนะ นี่นะคะครึ่งกิโล ปอกเปลือกหั่นแล้วเนี่ยนะได้เยอะมากนะ เทน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลเลยนะคะเทลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะ น้ำตาลทรายแดงนะคะช่วยทั้งกลิ่นหอมแล้วก็สีให้สวยขึ้นด้วยนะ เทน้ำตาลลงไปแล้วก็คนให้ละลายก่อนนะคะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายติดก้นหม้อได้นะ บางคนบอกอุ้ยฉันชอบขิงใส่เยอะๆเลย ทำตามสูตรนะคะมันจะได้แบบออกมามันจะลงตัวนะคะ นี่นะคะไซรัปคาราเมลของติ่งฟงนะคะเราจะใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะเวลาที่เพื่อนๆไปหาซื้อนะคะ แคปหน้าจอขวดเอาไว้ได้เลยนะ เราจะใส่หมดหนึ่งขวดเลยนะคะ คือกลิ่นกลิ่นหอมคาราเมลเนี่ยมันเข้ากันกับกลิ่นขิงมากเลยนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆท่านอื่นถามป้าหมูนะว่า ไซรัปคาราเมลไม่มีใส่น้ำผึ้งได้ไหมใส่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่ากลิ่นคาราเมลกับกลิ่นขิงมันจะลงตัวมากเลยนะคะ เพื่อนๆต้องคนด้วยนะ พอเราใส่ไซรัปคาราเมลลงไปนะคะตอนนี้ป้าหมูจะเบาไฟแล้วนะ เบาไฟแล้วนะคะเราจะต้มต่ออีกสิบห้านาทีนะ เดี๋ยวกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็ต้มน้ำขิงนะครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะปล่อยให้น้ำขิงของเรานะคะอุ่นตัวลงนะให้ได้สามสิบห้าองศานะคะถึงจะเหมาะแก่การหมักต่อไปนะ เดี๋ยวพอได้อุณหภูมิที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตขั้นตอนการทำต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักน้ำต้มขิงของเรานะคะได้เป็นอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะเห็นไหมคะสีสวยมากเลยนะ กลิ่นขิงกับกลิ่นคาราเมลนะคะมันเข้ากันมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะหอมมากเลยนะมันจะไม่โดดไปทางน้ำขิงอย่างเดียวนะคะคือกลิ่นคาราเมลเข้าไปคือผสมกันเนี่ย ลงตัวมากๆเพื่อนๆ อร่อยตั้งแต่ยังไม่เป็นไวน์เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะป้าหมูจะตักน้ำแยกออกมาใส่ชามเล็กเพื่อทำการเทสยีสต์นะคะชามใบเล็กไว้แบบนี้นะ ป้าหมูจะใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะเพราะว่าหาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะวันนี้เราจะใช้ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเป็นช้อนตวงนะคะตัวนี้ไซส์นี้เป็นครึ่งช้อนโต๊ะนะเราจะแบ่ง เทลงชามเล็กแบบนี้นะคะ เราจะไม่เทลงกระมังทีเดียวนะคะเราจะต้องเทสยีสต์ก่อนนะ คนให้เขาเข้ากันหน่อยนะคะ นี่นะคะเราจะปล่อยให้ยีสต์เขาทำงานไปก่อนนะคะระหว่างนี้เราจะเทน้ำต้มขิงลงถังหมักนะ นี่นะคะยีสต์ขึ้นฟองฟูแบบนี้นะคะแสดงว่ายีสต์ทำงานได้ปกติดีนะพร้อมที่จะเทลงถังหมักนะคะถ้าเป็นยีสต์ที่ตกตะกอนนอนก้นนะคะหมายความว่ายีสต์หมดอายุนะน้ำจะใสนะคะเพื่อนๆใช้ไม่ได้นะจะต้องซื้อยีสต์ใหม่นะคะอันนี้เราก็จะเทลงถังหมักเลยนะ พอเพื่อนๆเทยีสต์ลงไปนะคะ จะต้องปิดฝาถังให้สนิทก่อนนะ เพื่อทำการเขย่าถังนะคะ นี่นะคะ เราจะเขย่าถัง การเขย่าถังนะคะ ช่วยให้ยีสต์กระจายตัวนะคะ แล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะ หลังจากที่เพื่อนๆเขย่าถังเสร็จนะคะ อย่าลืมคลายเกลียวออกเล็กน้อยนะ เอาแค่เล็กน้อยพอนะคะ แบบนี้นะ เพราะว่ามันจะช่วยให้อากาศภายในถังนะคะ สามารถที่จะระบายออกมาได้ง่ายนะ อากาศภายนอกไม่สามารถเข้าไปในถังหมักเราได้นะคะ แมลงวันแมลงหวี่ต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะลงไปวางไข่ได้นะ เพื่อนๆจะต้องเขียนสติกเกอร์แปะด้วยนะคะว่าเราหมักไปวันที่เท่าไหร่นะ เราจะได้นับถูกนะคะว่ากี่วันเราถึงจะชิมได้นะ นี่นะคะ แปะเอาไว้แบบนี้เลยนะ ป้าหมูจะหมักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าไวน์ขิงคาราเมลของเราจะมีรสชาติที่อร่อยขนาดไหนนะ เพื่อนๆรอชมนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ขิงคาราเมลนะคะ ป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนเก้านะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเก้านะคะ รวมระยะเวลาการหมักทั้งสิ้นนะ สิบสี่ วันนะคะ สิบสี่ วันในที่นี้นะเพื่อนๆ แอลกอฮอล์สูงปรี๊ดเลยนะ แอลกอฮอล์แบบรุนแรงมาก กินร้อนท้อง ร้อนหูออกหูวูบวาบเลยนะคะ ใครที่ชอบแอลกอฮอล์แรงๆนะเพื่อนๆนะ สิบสี่ วันจัดไปค่ะ ไวน์ขิงคาราเมล กลิ่นหอม กลิ่นหอมเนี่ย หอมทั้งขิง หอมทั้งคาราเมลมันเข้ากันนะคะเพื่อนๆ กลิ่นมันเข้ากันสุดยอดมากๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากรองกากแล้วก็น็อกยีสต์นะคะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลยนะคะ ก็เป็นเศษขิงที่เราหมักไปนะคะ เราไม่ใช้นะ กรองออกนะคะ กากที่เรากรองออกทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะ มีหลายคนทักมาถามป้าหมูนะคะว่า กากที่เราทำไวน์เราจะไปทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ทิ้งได้เลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ วันนี้นะป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆแก้ไขรสชาติของไวน์นะ ที่มีความขมความเฝื่อนนะคะ ไวน์ขิงคาราเมลของป้าหมูในวันนี้นะ ไม่มีรสขมรสเฝื่อนเลยนะ แต่ว่าจะมาสอนให้เพื่อนๆแก้ไขนะคะว่าถ้าของใครเปิดมาน็อกยีสต์แล้วมีความขมความเฝื่อนนะ ป้าหมูจะให้เติมน้ำตาลทรายนะคะ วันนี้ของเราเป็นไวน์ขิงนะ ป้าหมูจะให้เติมน้ำตาลทรายแดงที่ห้าสิบกรัมนะคะ เติมลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายแดงห้าสิบกรัมนะคะ เราจะไม่เติมมากนะ เดี๋ยวมันหวานเกินไปไม่อร่อยนะคะ เติมน้ำตาลทรายไปแล้วเพื่อนๆคนด้วยนะ เดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อนะคะ วันนี้เราจะน็อกไวน์ที่อุณหภูมิห้าสิบองศานะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ เพื่อนๆหลายคนถามว่าไม่มีที่วัดอุณหภูมิทำยังไง ถ้าใครใช้เตาแก๊สนะ มันไม่สามารถที่จะใช้วิธีจับกะละมังเหมือนของป้าหมูได้นะคะ จะต้องตักน้ำใส่ทัพพีออกมาเทสข้างนอกนะ ป้าหมูใช้เตาไฟฟ้านะคะ มันก็เลยสามารถจับกะละมังได้นะว่าได้อุณหภูมิที่เราต้องการหรือยังนะคะ ห้าสิบองศานะคะ เพื่อนๆก็ กะว่า ตักน้ำออกมานะคะ ตักน้ำออกมาใส่แก้วข้างนอกนะ ถ้ามันแบบอุ่น อุ่นไปในทางที่อุ่นจัดนะ หมายความว่าใช้ได้นะคะ ห้ามเดือดเด็ดขาด ถ้าเพื่อนๆนอกยีสต์ ไฟแรงแล้วก็ร้อนจัดเดือดเหมือนแกงนะ แอลกอฮอล์หายหมดนะคะ ไม่ต้องมาถามป้าหมูเลยนะว่าทำไมหมักไวน์ไปแล้วไม่มีแอลกอฮอล์นะ ป้าหมูถึงกำชับนะคะว่า ให้ น็อกไวน์ที่อุณหภูมิห้าสิบองศานะคะ แล้วแต่ชนิดของไวน์ด้วยนะ วันนี้เราทำไวน์ขิงคาราเมลนะ ป้าหมูให้น็อกที่ห้าสิบองศานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาที่วัดอุณหภูมิมาวัดนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ สามารถสั่งซื้อกับป้าหมูได้เลยนะ ใช้งานง่ายนะคะ ใช้ถ่านสองก้อนนะ นี่นะคะ หน้าปัดเป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ ถ้าวัดไปแล้วนะ อุณหภูมิของไวน์มันขึ้นที่ สี่สิบสอง หรือว่า สี่สิบห้า องศาก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าความร้อนสูงกว่านี้นะ มันจะขึ้นที่เครื่องว่า ไฮ นะคะ มันขึ้นว่า ไฮ หมายความว่าอุณหภูมิมันสูงเกินไปนะคะ สักประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยป้าหมูเอามือจับที่กระมังนะ สามารถจับได้นะ แตะแตะร้อนๆเนี่ย คือใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เตาแก๊สนะ กระมังมันจะร้อนจนมือพองนะ เพื่อนๆจับไม่ได้นะคะ ป้าหมูใช้เตาไฟฟ้านะ ความร้อนมันจะส่งไปที่น้ำนะคะ เป็นของเหลวนะ น้ำมันจะร้อนกว่ากระมังนะคะ กลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ไวน์ขิงคาราเมลนะ เดี๋ยวเราจะรอให้ ไวน์ของเรานะ ได้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ถึงจะไปสู่ขั้นตอนการบ่มต่อไปนะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะ ตอนนี้นะคะ ไวน์ขิงคาราเมลของเราก็ได้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ พร้อมที่จะเทลงถังสำหรับบ่มแล้วนะคะ ในขั้นตอนการบ่มนะ เราจะต้องปิดฝาถังให้สนิทเลยนะคะ เราจะไม่ให้อากาศเข้าถังนะคะ แมลงต่างๆก็ไม่สามารถที่จะลงไปวางไข่ได้นะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณเจ็ดวันนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าไวน์ขิงคาราเมลของเราน้ำจะใส รสชาติแอลกอฮอล์จะสูงปรี๊ดขนาดไหน เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ขิงคาราเมลนะคะ หลังจากที่เราบ่มมาแล้วสองสัปดาห์นะ นี่นะคะ ป้าหมูก็เปิดใส่ขวดไว้แบบนี้เห็นไหมคะ น้ำใสกิ๊กเลยนะ นี่ผ่านมาแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะคะ ป้าหมูบ่มใส่ถังมีก๊อกนะคะ เราบ่มใส่ถังมีก๊อกแบบนี้นะคะ เวลาที่เราบ่มไปได้ระยะหนึ่งนะคะหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะ ตะกอนเขาจะลงไปนอนก้นนะคะ เวลาที่เราเปิดใส่ขวด เปิดผ่านก๊อกแบบนี้ ก๊อกเขาจะอยู่สูงกว่าตะกอนเห็นไหมคะ เวลาที่เราเปิดใส่ขวดนะคะ มันก็จะไม่มีขุ่นไม่มีตะกอนอะไรเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ป้าหมูเปิดใส่ขวด เนี่ยไม่มีขุ่นไม่มีตะกอนอะไรเลย น้ำใสกิ๊กแบบนี้เลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตรสชาติด้วยนะคะว่าหลังจากที่เราบ่มไปแล้วสองสัปดาห์ จะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ป้าหมูแบ่งไปแช่ช่องฟิตมานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดู สีสวยน่าดื่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อืม หอม อร่อย หอมกลิ่นขิงขึ้นจมูกนะคะ ความเผ็ดร้อนของขิงมีแน่นอนนะคะ แต่มันลงตัวมากๆเลยสำหรับไวน์ขิงคาราเมลนะ มันเป็นเครื่องดื่มที่สุดยอดมากเพื่อนๆ มีความเผ็ดร้อนหน่อยๆ มีความหอมหวาน หอมขิงนะคะ แล้วก็มันจะมีกลิ่นคาราเมลอบอวลอยู่ในปากนะเพื่อนๆนะ มันลงตัวสุดๆนะสำหรับสูตรนี้นะ ไวน์ขิงคาราเมลนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยได้ลองชิมหรือว่าลองทำนะเพื่อนๆ ลงมือทำตามสูตรป้าหมูได้เลยนะ ทำตามสูตรนะคะ รับรองออกมาเป๊ะๆ ความอร่อยออกมาเป๊ะลงตัวแน่นอนนะ ป้าหมูการันตีเลยนะคะ เพื่อนๆอย่ากะเองนะว่าใส่อันนี้เท่านี้ใส่อันนี้เท่านั้น อ่ะฉันชอบขิงฉันใส่มากหน่อย เพื่อนๆทำตามสูตรป้าหมูนะคะ เวลาที่เราหมักได้ที่แล้วนะ รสชาติมันจะลงตัวอร่อยมากๆเพื่อนๆ ถ้าอยากทำปริมาณที่เยอะนะคะ ให้ทำคูณสูตรนะคะ ให้ใช้ถังคูณสูตรไปเลย แต่ป้าหมูนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆทำทีละสูตรนะ เวลาที่เราทำตามสูตรนะคะ เราทำทุกครั้งตามสูตร เวลาที่รสชาติมันออกมามันก็จะเหมือนกันเป๊ะๆทุกครั้งนะ ความอร่อยลงตัวเพื่อนๆ หาได้จากช่องป้าหมูพาทำนะ ป้าหมูคิดค้นสูตรเองนะคะ ทดลองหมักทดลองชิมนะ อร่อย ถึงจะมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ทำตามนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ